ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียวคงคุณค่ามานาน ทิพยประกันภัย มาสคาร่ามิสทีน Iron Curve สนุก ดอท คอม เติมความสนุกในทุกวันของชีวิต
ถึงเวลาเข้าห้องผ่าตัดของน้องน้ำหนึ่ง เด็กหญิงที่ได้รับโอกาสจากรายการปันฝันปันยิ้มและกระทรวงกลาโหม ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ซึ่งการผ่าตัด ปากแหว่งเพดานโหว่ในครั้งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
คุณแม่ใกล้เข้าห้องผ่าตัดแล้วคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะตื่นเต้นแค่ไหนคะ
ตื่นเต้นค่ะ เต้นมาก
ประหนึ่งประหนึ่งผ่าเองอะ ประหนึ่งได้รับการผ่าตัดเองใช่ไหมอารมณ์ประมาณนั้น
เออใช่ค่ะ
แล้วหนูละลูก
แต่ เข้าใจแต่เข้าใจนะเพราะว่าเราก็เป็นแม่อะแค่เห็นลูกแกเจาะน้ำเกลือหรืออะไรมันก็จริงๆเราเจ็บเจ็บแทนลูกอยู่แล้วอะถูกไหม
อืมค่ะ
เนี่ยเห็นไหม เอาละตอนนี้นะคะน้องน้ำหนึ่งกำลังจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะยังไงก็ขอกำลังใจจากคุณผู้ชม
ค่ะ
ขอแบบ ส่งพลังกันเต็มที่เลยค่ะ ชีวิตใหม่ของน้องค่ะ
สู้ๆค่ะ
ฉันขอแบ่งฝันให้เธอ กับรอยยิ้ม ที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
เป็นยังไงบ้างน้องบุตรวันนี้
เมื่อกี้เราก็เพิ่งไปส่งน้องน้ำหนึ่งเข้าห้องผ่าตัดกันมาค่ะ
ค่ะ
น้ำตาคลอ
<laughs> คือจริงๆแล้วบุ๋มว่าคนที่ดีใจเนี่ยเชื่อว่าไม่ใช่แค่น้องน้ำหนึ่งอย่างเดียว
คุณแม่
คุณพ่อแต่ละคน
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
นะคะรวมถึงเราด้วยซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับครอบครัวเขาแต่เราได้มาสัมผัสความรู้สึกเราได้เอ่อเห็นความรู้สึกของน้องเห็นการที่น้องจะมีความหวังต่อไปในอนาคต
แค่นี้เราก็ผูกพันแล้วกลับไปจะตามข่าวว่าน้องเป็นยังไงบ้าง
เห็นรอยยิ้ม เนาะ ใช่ค่ะแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเองที่ชมรายการนี้อยู่นะคะก็คงจะมีรอยยิ้มและมีความสุขเหมือนกับเราสองคนในวันนี้ด้วยนะคะยังไงก็ตามค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ทำความดีไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตามนะคะสามารถที่จะลง
ค่ะ ค่ะ
Instagram ได้นะคะอัพขึ้นมา
แล้วก็แท็ก
อืม
เขียนว่า ที ยู เอ็ม ดี ดับเบิล อี ค่ะทำดี
ทำดีตรงตัวแบบนี้เลยนะคะวันนี้เราทั้งสองคนก็จะมีแท็กรูปเช่นเดียวกันนะคะมาร่วมกันทำความดีทำสิ่งดีๆร่วมกันเรียกว่ามีความสุขร่วมกันและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีเรื่องราวที่อยากจะขอความช่วยเหลือเนี่ยนะคะก็สามารถเขียนเรื่องราวแล้วก็ส่งมาได้นะคะที่เว็บไซต์ค่ะของสนุกเขาอะนะคะ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช ปันฝันปันยิ้มนะคะทีมงานก็จะมีการคัดเลือกนะคะดูว่าอันไหนควรจะมาก่อนมาหลังนะคะคือจริงๆแล้วผมเชื่อว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รายการนี้ต้องการช่วยเหลือทุกทุกเคสแหละ
คนใช่ค่ะเราก็จะ
อืม
หยิบยื่นความช่วยเหลือไปให้คุณผู้ชมทุกคนที่มีปัญหา
ใช่นะคะยังไงก็ขอบคุณทีมงานด้วยนะคะที่วันนี้ให้เราสองคนมาเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะคะรู้สึกมีความสุขมากๆมากๆจริงๆค่ะที่วันนี้ได้มาเห็นน้องน้ำหนึ่งแล้วก็คุณแม่ของเขานะคะแล้วก็รวมถึงทีมงานเจ้าหน้าที่ของศิริราชด้วยนะคะ
ค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสมากเนาะ
ใช่ค่ะ
อบอุ่นแล้วก็อัธยาศัยดีมากขอบคุณมากๆแล้วก็ยินดีที่จะมาอีกไหม
ตื้นตัน มาอีกค่ะ
แน่นอนค่ะ ไปไกลกว่าไหนที่ไหนก็ตามนะคะหรือว่าจะลำบากลำบนแค่ไหนก็ตามเพื่อการทำความดีเราจะ
ไปหมดค่ะ
สู้ค่ะ
ค่ะตอนนี้บุตรกับพี่บุ๋มก็หมดหน้าที่กันแล้วเราก็จะต้องส่งต่อให้อาหนิงค่ะ
ค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะหนิงขาสวัสดีอาหนิงอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมส่งความหมายของการให้ โดยการถ่ายภาพแล้วโพสต์ลง Instagram แล้วติด แฮชแท็ก ทำดี
การให้ที่ไม่สิ้นสุดคือการให้โอกาส ผมเชื่อแน่ว่าครอบครัวปานเกิดและเด็กหญิงน้ำหนึ่งคงจะจดจำและซาบซึ้งกับคำคำนี้ไปตลอดชีวิต และถ้าหากว่ามีโอกาส ผมเชื่อว่าพวกเขาคงจะไม่รอช้าที่จะหยิบยื่นโอกาสนี้กลับคืนให้เช่นเดียวกัน และนี่คือความหมายของการให้ ที่ไม่มีวันสิ้นสุด หากท่านผู้ชมต้องการติดตามชมรายการของเราย้อนหลังนะครับเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช ปันฝันปันยิ้ม เช่นเดียวกับการที่ท่านผู้ชมต้องการแนะนำเรื่องราวดีๆเข้ามาทาง รายการปันฝันปันยิ้มเพื่อให้เราช่วยเหลือนะครับสำหรับวันนี้รายการของเราหมดลงแล้วกลับมาพบกันใหม่วันพฤหัสบดีหน้าเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามชมทีมงานทุกคนรวมทั้งผมนิรุต สิริจันยา ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ แนะนำเรื่องราวดีๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช ปันฝันปันยิ้ม
กับรอยยิ้มที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน